สวัสดีครับ
โจ้ครับพี่โจ้มีวิธีการเข้าทำยังไงอะสมัยก่อนถึงยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอะครับ
คือจริงๆแล้วด้วยด้วยสไตล์ของผมวิธีการผมก็คือสัญชาตญาณนะฮะซึ่งเราก็มาจากการฝึกซ้อมของเรา แล้วก็สไตล์ผมเนี่ยการยิงประตูผมชอบ ไม่ได้ชอบยิงแบบว่ายิงแบบให้มันแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเน้นความแม่นยำความชัวร์ นะครับเน้นยิงทางอะไรเงี้ยครับเราก็ฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
เออรู้ได้ไงว่าต้องไปยืนตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเวลาเราในเกมอะครับ
คือจริงๆมันจังหวะเป็นจังหวะของฟุตบอลอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าในความคิดของของของนักฟุตบอลแต่ละคนที่เราเราจะพยายามอ่านบอลอ่านจังหวะบอลว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนหรือว่าถ้าเราเคลื่อนไปตรงเนี้ยบอลจะมาตรงเนี้ยคือบางทีเราก็ต้องใช้สัญชาตญาณตรงนี้คิดด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าแล้วพี่โจ้มีวิธีการเลือกรองเท้าสตั๊ดของตัวเองยังไงบ้างครับ
สำหรับผมเนี่ยชอบใส่รองเท้าสตั๊ดที่เป็นหนังจิงโจ้นะครับที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่ก็จะใส่แบบนี้ ถ้าเป็นหนังที่แบบแข็งๆเราเราก็ไม่ค่อยถนัด แล้วก็เลือกสตั๊ดที่มันกระชับกับเท้า บางคนอาจจะชอบใส่สตั๊ดหลวมๆอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ผมต้องกระชับเพราะว่าในเรื่องของการพลิกตัวกลับตัวการยิงประตูอะไรต่างๆมันมันมันเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยอะไรเงี้ย What is Shoe ทำเรื่องเล่นเป็นเรื่องใหญ่